เรื่องนี้ที่ต้องถือว่าชื่นชมเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีโครงการนะของชมรมไท่เก็กชวนชื่นพาร์ควิลล์กรีนวิลล์นะฮะมีการมอบวีลแชร์นะครับถึง สิบสี่ คันนะครับผ่านทางรายการสถานีประชาชนนะฮะต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ สิบหก แล้วเป็นยังไงครับ ติดตามจากรายงานนะครับ
สมาชิกชมรมไท่เก็กชวนชื่นพาร์ควิลล์กรีนวิลล์จัดเตรียมมอบรถเข็นวีลแชร์จำนวน สิบสี่ คัน ไว้ให้รายการสถานีประชาชนต่อเนื่องทุกปี โดยมีนางปานิสาเกินแก้วภากูลเป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อนำไปส่งต่อให้กับคนพิการผู้สูงอายุที่ด้อยโอกาส นายคงฤทธิ์เติมวานิชประธานชมรมไท่เก็กชวนชื่นพาร์ควิลล์กรีนวิลล์บอกว่านอกจากที่ชมรมจะมีการสอนรำไท่เก๊กเพื่อสุขภาพแล้วทางชมรมยังส่งเสริมให้สมาชิกได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยเฉพาะประชาชนผู้คนพิการ ผู้สูงอายุ และผู้ยากไร้
คือ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาร่วมบริจาคกันเยอะ ผู้สูงวัยทั้งหลาย ก็เล็งเห็น ว่าการกระทำ ของ ชมรมไท่เก็กร่วมกับ ไทยพีบีเอส รายการสถานีประชาชนเนี่ย มีคุณประโยชน์ ต่อผู้ ตกทุกข์ได้ยากผู้พิการทั้งหลาย ทั่วไป สำหรับชมรมไท่เก็กเนี่ย ต้องขอบคุณไทยพีบีเอส ซึ่งเป็นในในรายการสถานีประชาชนเนี่ย เป็นพันธมิตรที่อยู่ยงคงกระพันอมตะก็ได้ มาตั้งเกือบ จริงๆแล้วเกือบยี่สิบปีนะ ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามีความสุขทางใจที่ได้ทำทุกๆปีร่วมกับ ทางไทยพีบีเอสและอีกหลายๆที่
วีลแชร์จำนวนนี้มาจากสมาชิกที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินช่วยซื้อ เพราะทุกคนอยากช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ชมรมไท่เก็กชวนชื่นพาร์ควิลล์กรีนวิลล์ได้สนับสนุนรถเข็นต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่ สิบหก รวมแล้วมากกว่า แปดร้อยห้าสิบสี่ คัน โดยรายการสถานีประชาชนทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการนำไปมอบให้กับผู้ที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แต่ไม่มีเงินทุนทรัพย์ในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งพื้นที่ธุรกันดารแล้วทั่วประเทศ
นะฮะเราก็ยังคงทำหน้าที่นะครับในการที่จะเป็นตัวกลาง ช่วยเอารถเข็นเนี่ยไปให้กับคนที่เขาขาด
อืม
อย่างต่อเนื่องต่อไปเนาะ
และหลายๆคนก็สงสัยเหมือนกัน เอ้าอยากจะได้รับรถเข็นฟรีแบบนี้ทำยังไง ขึ้นหน้าจอให้แล้วคุณผู้ชมค่ะหยิบกล้องมาถ่ายรูปได้เลยหน้าจอแล้วส่งต่อกันหน่อยนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่าถ้าหากใครอยากได้ส่งมาเลยค่ะ ทั้งชื่อที่อยู่ของผู้แจ้งเรื่องนะคะ พร้อมเบอร์ติดต่อกลับย้ำว่าต้องเบอร์ที่ถูกต้องชัดเจนนะ
อืมอืม
รายละเอียดของผู้ที่ต้องการใช้รถเข็นคนพิการค่ะ ใส่ชื่อมาด้วย ใส่อาชีพมาด้วย และความจำเป็นที่ต้องการเพราะอะไรนะคะ ถ้าหากมีภาพประกอบจะดีมากเลย ส่งมาค่ะที่ ไลน์ แอดร้องทุกข์ ThaiPBS นั่นเองค่ะ
ช่องทางนี้นะครับใครก็สามารถที่จะร้องเรียนมาได้นะครับคุณมี ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอยากจะปรึกษาเรานะปรึกษาทนายความ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ตั้งแต่ตอน เก้าโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นทุกอย่างฟรีนั่นเองนะครับ
ค่ะ